น้องอิง เมื่อวานแม่มาส่งอ่ะ สายใช่ไหม
สาย
แล้วเป็นยังไงโดนอะไร
โดนเข้าแถวข้างล่างหน้าเสาธง
เออ อะไรอีกเห็นบอกว่ายืนพนมมืออะไรอ่ะ
ยืนพนมมือแล้วก็ ร้องเพลง
เออ
มันจริงๆมันต้องร้องทุกคนนะ
เออ
แต่ว่าหนูก็แบบ คือหนูไม่รู้ว่าร้องว่าอะไรอ่ะแต่หนูได้ยินแบบ
เออ
จตุพร ห่วงห้างปาดีอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ สุภาดังกุมี คุ้มครองสอสองเมตตามแล้วอย่างงี้
เราลองดังสุดช่วงไหน ตอนจบ
ก็ไอไม่ไอคุ้มครองสอสองเมตตาดังสุดละ
เออ ร้องยังไง
ก็แบบตอนแรกก็อาจจะยังไม่ร้องนะ แล้วก็คุ้มครองสอดส่องเมตตาอย่างเงี้ย
สรุปคือ มาโรงเรียนสายอีกแล้ว
อืม
อืม
ใช่